ข้อมูลน้ำท่วมเนาะ
ครับ
ที่ว่าจะเข้าเข้าประชุมเดือนเดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา
เห็นเห็นเห็น
รอบที่หนึ่งก็เร่งก็เร่งตามเออเออ
ก็น่าจะประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะที่จะเข้าร่วมประชุม
ได้ อำเภอเล็กๆทั้งหมดประมาณ
รอบรอบที่หนึ่ง
เจ็ดแปดอำเภอ
ก็คือเอาตำบลที่ไม่มีปัญหาคือเบ็ดเสร็จแล้ว
เดี๋ยว ใช่ เบ็ดเสร็จจบตำบลนั้นก็สามารถเข้าระดับอำเภอได้เลยไม่ต้องรอต้องเสร็จ
ส่ง ส่งเข้า
รองธวัชชัย เพราะว่า เอ่อเรื่องภัยธรรมชาติไม่ไม่ไม่ใช่ท่านรอง
แสดงว่าเราจะไม่รอจนให้เสร็จหมดใช่ไหมฮะ
ไม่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 รอเพราะว่าไอ้นโยบายของท่านผู้ว่าสนั่น
ทยอยทยอยไป
ท่านบอกว่าอำเภอไหนห้าตำบลที่เสร็จก่อนก็เข้ามาก่อน
ทยอยหมายถึงว่าไม่ต้องเป็นอำเภอทั้งล็อตก็ได้
ใช่ ใช่ไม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 ่
ทยอยส่ง อืม
เสร็จทั้งอำเภอ
ครับ
ค่อยเข้าเพราะหนึ่งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์ประสบภัยพื้นที่กว้างมาก
แสดงว่ามีอำเภอเดียวที่
เหลืออำเภอคำม่วงอำเภอเดียวที่ไม่มีพื้นที่ประสบภัย
ครับ
คือ
คนไหนเสร็จก่อนเนี่ยให้เข้าที่ประชุม ทยอยมาก่อนก็ได้เนาะสักครึ่งหนึ่งหรือ
ครับ
อำเภอที่มันเบ็ดเสร็จแล้วอะค่ะมันจะได้แล้วอะไรเงี้ยถ้ารอตั้งล็อตใหญ่เนี่ย
เออ ครับ
มันจะมันจะช้า
จะช้าจะช้าครับเพราะว่าปีนี้กาฬสินธุ์เรามัน
ก็เลย
พื้นครับสำหรับกาฬสินธุ์ของเรานะครับซึ่งปีนี้สืบเนื่องจากร่อง มรสุมพาดผ่านนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับตั้งแต่วันที่สี่กันยายนที่ผ่านมานะครับทำให้ เกิดฝนตกหนักนะครับครอบ ครอบคลุมพื้นที่ของประเทศไทยนะครับทำให้จังหวัดกาฬสินธุ์ของเราได้รับผลกระทบนะครับจาก สถานการณ์ดังกล่าวนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมใน สิบเจ็ด อำเภอนะครับ พื้นที่เสียหายประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็คาดว่าจะเสียหายจริงๆนะครับซึ่งขณะนี้ทางคณะกรรมการระดับตำบลระดับอำเภอได้ดำเนินการสำรวจ น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่นะครับซึ่งก็จะเป็น พืชเศรษฐกิจ สามสี่ ตัวนะครับที่ได้รับความเสียหายก็คือนาข้าวนะครับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะครับแล้วก็มีพืชไร่ซึ่งเป็นมันสำปะหลัง แล้วก็ในส่วนของพืชผักนะครับซึ่งมีอยู่ประมาณเกือบร้อยไร่นะครับ สำหรับความคืบหน้านะครับในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับซึ่งขณะนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดโดย ท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรนะครับก็ได้กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเร่งดำเนินการสำรวจ โดยท่านได้ให้นโยบายนะครับ ให้ดำเนินการสำรวจแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะ อำเภอที่เกิดภัยตั้งแต่ รอบแรกนะครับตั้งแต่วันที่แปดกันยายนซึ่งขณะนี้ก็ คณะกรรมการนะครับกชพอนะครับได้ดำเนินการประชุมเพื่อมีมติในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเข้ามาแล้วประมาณ ห้าหก อำเภอในส่วนข้างบนนะครับ ครับสำหรับ การช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในส่วนที่สำนักงานเกษตรจังหวัดรับผิดชอบนะครับในเรื่องของนาข้าวนะครับอัตราการช่วยเหลือก็จะอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทนะครับ สำหรับ พืชไร่แล้วก็พืชผักนะครับก็อัตราการช่วยเหลือจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ในส่วนของไม้ผลนะครับอัตราการช่วยเหลือจะอยู่ที่ไร่ละ สี่พันแปดร้อย แปดสิบแปด บาทนะครับนี่คืออัตราการช่วยเหลือที่ทาง เป็นไปตามระเบียบนะครับของทางราชการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่ง อัตราดังกล่าวนะครับคิดมาจากต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรนะครับประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการผลิต นะครับต่อไร่ครับ ครับสำหรับปีนี้นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เราก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ถือว่าประสบ ภัยธรรมชาติหนักที่สุดนะครับ ในพื้นที่ สิบเจ็ด อำเภอนะครับก็ คาดว่ามูลค่านะครับในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทซึ่งขณะนี้ก็ก็ยังไม่ได้นิ่งนะครับเพราะว่าในพื้นที่คณะกรรมการระดับพื้นที่กำลังสำรวจความเสียหาย อยู่นะครับว่า ความเสียหายที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนั้นเป็นพื้นที่เท่าไหร่จริงๆนะครับแต่พื้นที่ที่ ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่นั้นคือคือพื้นที่ที่ประสบภัยและคาดว่าจะเสียหายครับ